กาแฟสองครีมเทียมสอง
อ่า
โอ้โหขนลุก
น้ำตาลสอง กาแฟเย็นก็เดินคนๆแล้วก็จิบ
อุ๊ยตาย
ทำงานทั้งวันน้ำเปล่าไม่มี อาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองตอนบ่ายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงงานการเสียหายสุขภาพสัดส่วนพัง ลุกนั่งหน้ามืดเวียนหัวเดียนท้อแท้กับชีวิตมากเลยทำไมเดียนเกิดมาเป็นแบบนี้ กลางคืนเดียนนอนไม่หลับเดียนต้องเข้าห้องน้ำคืนละสี่ห้าครั้ง ไปพบผู้เชี่ยวชาญน้ำตาลเกิน
โอ้
ไขมันเกินอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลิกดื่มกาแฟได้ไหมคะเดียนก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นกาแฟดำมันไม่เข้าท่าค่ะเดียนขาดความสุขช่วงนั้นเดียนหงอยมากเดียนได้มีโอกาสพบอาจารย์วิโรจน์ก็แนะนำเนี่ยกาแฟคอร์ดี้พลัสสูตรใหม่ผสมสมุนไพรถึงหกชนิดมีเห็ดหลินจือมีเก๋ากี้มีงาดำมีใบเจียวกู้หลามใบแปะกล้วยพริกไทยดำและยังผสมไวตามินอีกสิบสามชนิดเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพเป็นเครื่องหมายที่จะช่วยตัดสินใจในการเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นหวานนะคะไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลด้วยดื่มกาแฟนี่แล้วเดียนออกกำลังกาย
ค่ะ ไหนคะ อ่
ครับ
รับประทานอาหารให้ถูกส่วนเดียนก็ใส่ใจและรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความสุขกับการดื่มกาแฟตอนเช้าไปเอ็กซ์ไซส์บ้างจูงหมาจูงแมวไปเที่ยวขับรถเล่นเริ่มต้นเช้าให้ของขวัญสุขภาพกับตัวเองด้วยกาแฟถ้วยโปรดเป็นกาแฟ
า